ดูแลผมร่วงผมบางด้วย Regenera Hair Stem Cell Therapy สวัสดีครับหมอรุจครับผม วันนี้หมอมีแนวทางการดูแลรักษาภาวะผมร่วงผมบาง โดยเฉพาะผมบางจากพันธุกรรมนะครับมาฝากกัน โดยเป็นการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ เอ็ม ที Autologous Micrograft Therapy หรือ เอ เอ็ม ที คืออะไรนะครับ Autologous Micrograft Therapy เนี่ยก็คือการใช้เซลล์ของตัวเองมาใช้ในการรักษาภาวะผมร่วงผมบาง โดยการที่เราจะ สกัดเซลล์รากผม คล้ายๆกับการปลูกผมนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยจะใช้จำนวนรากผมน้อยกว่ากันมาก อาจจะใช้มีตั้งแต่ เทคนิค ทั่วไปที่ ตัว Regenera เนี่ยนะครับ แนะนำก็คือจะใช้ประมาณกราฟประมาณ สี่ มิล สามถึงห้า ชิ้นนะครับ ส่วนของหมอเนี่ยจะมีการ ใช้เป็นกราฟเล็กๆ เพื่อจะได้ไม่มีแผลเป็นนะครับ ขนาดประมาณ สอง หนึ่งถึงสอง มิล คล้ายๆกับเทคนิคการปลูกผมเลย จะใช้ประมาณ หลายกราฟมากขึ้น กราฟที่ได้เนี่ยก็จะสมบูรณ์ แล้วก็มี จำนวนมากกว่านะครับ เรามาใช้เครื่องคือเทคโนโลยีของเขาคือ Regenera Activa เหมือนเครื่องที่อยู่ในคลิปนะครับ อันนี้เนี่ยลอง search ได้เลย ก็มีการใช้มาหลายประเทศมากในยุโรป ในอเมริกา ในออสเตรเลีย เครื่องนี้เนี่ยจะพอเราใส่กราฟลงไปนะครับผม เครื่องนี้ก็จะสกัด ได้เซลล์ต่างๆ รวมถึง Stem Cell จากรากผม แล้วก็จะมีเซลล์ต่างๆ มี growth factor ซึ่ง มีพาราคาย มีตัวต่างๆ ที่ช่วยในการกระตุ้นการงอกของเส้นผมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำมาฉีดบริเวณที่มีภาวะผมร่วงผมบาง จะเริ่มเห็นผลเมื่อไหร่ จะเริ่มเห็นผลประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนหลังการรักษา แนะนำส่วนมากเนี่ยจะแนะนำในคนที่มีภาวะผมร่วงผมบาง ผมบางจากพันธุกรรมนะครับ หรือว่า androgenetic alopecia ทั้งในผู้หญิงและผู้ชายก็สามารถใช้แนวทางการรักษานี้ได้นะครับ อันนี้เนี่ยหมอแนะนำในคนที่มีผมร่วงผมบางที่ยังไม่ได้เป็นมากถึงขั้นสุดระยะสุดท้าย ระยะที่สามหรือระยะสุดท้ายนะครับ ที่เป็น แทบจะไม่มีเส้นผมแล้ว อันนี้เนี่ยก็เป็นการรักษาที่มีประสิทธิภาพ เขาเรียกว่า lunch time procedure คือใช้เวลาการรักษาไม่นานครับ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง การรักสามารถรักษาเสริมร่วมกับการใช้ยา การทายา การทาเซรั่ม หรือว่าใช้เป็นพวก low level laser therapy คือแสงเลเซอร์สีแดงที่กระตุ้นการงอกของเส้นผม ก็จะยิ่งเสริมประสิทธิภาพ ผลการรักษาให้ดียิ่งขึ้น หากใครมีข้อสงสัยหรือคำถามหรืออยากปรึกษาสามารถคอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความ มาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ